เอาละครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาดูเข้ามาชมผม Back ok over กันทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเกม พับจีโมบาย เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผม คือวันนี้นะครับผมสำหรับใครนะครับที่ เล่นสไนไม่เก่งนะครับหรือว่าเล่นสไนไม่โหดนะครับเดี๋ยว เราไปฝึกกันเลยนะครับผมฝึกไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมซึ่ง พับจีหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วแต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมในโหมด Arcade เนี่ยจะมีฝึกสไนเปอร์นะครับเป็นแบบสุ่มแผนที่นะครับผมเดี๋ยวเรากดและไปเล่นกันเลยนะครับผมพร้อมแล้วก็ไป มานะครับผมตอนนี้เราอยู่กันใน โหมดสไนเปอร์แล้วนะครับผมก็ มีแบบทีมนะตอนนี้เป็นแบบทีมนะครับผมซึ่งผมกดมาสี่นะครับผม ซึ่งด่านนี้ก็จะเป็นแผนที่สั้นๆนะครับผมไม่ไกลมากนะครับผมก็ประมาณ สองพัน สามพัน เมตรนะครับผม อ่าประมาณ สามพัน เมตรนะครับผม ก็ด่านนี้จะมีแต่สไนนะครับให้เลือกใช้เลยนะครับผมแล้วแต่เราจะใช้เลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวลงเมตานะครับไมต้า นะครับผม ตอนนี้ตีเรากระจัดกระจายขายปลาแดกกันไปแล้วนะครับผม เอ้ยเหลือสามคนนี่มาเบอร์สี่ออกนะ นะครับผม โอ้ไม่ถึง เอาแถวนี้ก็ได้นะครับผม ด่านนี้มีเท่าไหร่คนสามสิบแปดคน การฝึกสไนนะครับผมต้องฝึกแบบนี้นะครับผม มันถึงจะอ่าสมจริงสมจังนะครับผมจะได้ตั้งปุ่มถูกอะไรถูกนะ ขออนุญาตเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเสียงนะครับผม จะได้ตั้งปุ่มตั้งอะไรถูกนะครับเทคนิคการเล่นการใช้สไน ตอนนี้ก็เก็บ มาก่อน วี เอส เอส แต่ว่าถ้าจะจะเล่นให้ได้เปรียบต้องเก็บปืนพกไปด้วยนะครับผม ของที่มันต้องมีนะ เราอยากได้ที่มันยิงนัดเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราวิ่งหากันก่อน เอาแบบนัดเดียวล่วงนัดเดียวล่วงอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะตรงไหนมีบ้านอีก มีวงบีบแล้ว ตรงนี้เป็นแถบชานเมืองด้วยนะ คนยี่สิบเอ็ดคนเราไม่เจอคนสักคนเลย สงสัยเราต้องเกมนี้ต้องเคาะทั้งเกมแล้วมั้ง สงสัยเราต้องใช้ปืนเคาะทั้งเกม นะ ไม่รู้ว่าแถวนี้มีหรือเปล่า เพื่อนยิงแล้ว เพื่อนยิงแล้ว อ่ะ ปืนนี้ก็ได้ มา ผมได้ยินเสียงเท้า ไม่รู้ว่าใช่ตัวเมื่อกี้หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าเพื่อนยิงตรงไหนนะครับผม มาเผื่อมี เอ็ม สองสี่ เผื่อมีสไนดีๆให้เราได้เล่นบ้าง ปาบปาบปาบไม่มีอะไรเลย น่ามี AW ว่ะ สวยงามพระรามแปด ตอนนี้วงไปทางนู้นนะครับผม ทาง สิบห้านะครับผม ทิ้งไปหนักกระเป๋า ทิ้งไปหนักกระเป๋า เดี๋ยวเราเข้าไปรอในวงเลย โอ้ เหลือคนเยอะอยู่ นี่ไงเคาะอยู่หน้าเราเลย
Head toward this point.
อยู่ข้างบนนี่แหละ คิดว่าหลังเนินนี้น่าจะมี นี่ไงเจอแล้ว ปุ้ง
I need a scope.
ซิกแซกด้วย ปุ้ง นี่ ปุ้ง สังหารได้สังหารเลยเฮ้ย วงไปฝั่งนู้นนะครับผม ปุ้ง เจ็บ นะครับ เจ็บ เบอร์สามอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราช่วยเบอร์สามแป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวเราต้องเตือนเพื่อนนะ หลังเนินนั้นน่ะ
Watch out!
ปุ้ง อุ้ย เดี๋ยวเราอ้อมนะครับผม เออ ขอของซ้ำหน่อย สโมกไว้เพื่อนก่อน ดูแล้วหน้าเราเนี่ยแหละ เฮ้ย โอ้ มันเห็นว่ะ โอ้โห เออ ใจเย็น ใจเย็น
Watch out! Watch out!
อื้อหือ เหลือตัวเดียวด้วย เราก็ไม่น่าวู่วามผีผามพระรามแปดเลย เดี๋ยวเราดูเพื่อนก็ได้ เพื่อนไม่เห็นเหรอ เพื่อนไม่เห็น เพื่อนไม่เห็น โอ้โห อยู่หน้าเลย ยังไงเขาก็ต้องเข้าวงนะครับผม โห ผมไม่น่าไปเลย ผมก็ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเห็นเนาะ นี่ขอบวงแล้วนะครับผม เอ่อ ยังไงเราก็อยู่ในวงนะครับผม ได้เปรียบฝุดๆ ตัวเดียวนี่แหละ ตัวเดียวนี่แหละ เดี๋ยวเอามันเลยเพื่อน ขอดูคนอื่นด้วย คนนี้มันจะเห็นอยู่ มองแล้วเป็นบักบักสวย จบเกม <laughs> ผมก็ว่าผมโหดอยู่นะ เออ สไนก็พอได้นะครับ กดไลค์ให้เลย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับโหมดด่านฝึกสไนนะครับผม ผมก็เล่นบ่อยนะด่านนี้ ผมก็ เอ่อ เข้ามาฝึกสนงสไนนะ เพราะว่าผมรู้ว่าผมสไนไม่ค่อยแม่นเหมือนคนอื่นเขานะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ แนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปใหม่ๆจะทยอยลงให้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม